ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบ ชินเชิงหยุนได้แต่ผงะไป ขณะที่หลินเทียนได้อาแขนรับพิษร้ายซึ่งซึ่งหน้า จึงเป็นเหตุผลให้ชินเชิงหยุนถึงกับมีท่าทีที่เปลี่ยนไปทันที พี่เขย ชินเชิงหยุนอดไม่ได้ที่จะโห่ร้องออกมา ณ ตอนนี้เสียงคำรามของกระบี่ได้ดังขึ้น ก่อนที่จะได้ยินเสียงกรีดร้องของงูหลามอสูรทมิฬ กลุ่มหมอกสีดำได้จางหายไปอย่างรวดเร็ว และเห็นเพียงแค่รอยยาวกว่าเจ็ดฟุต ตามตัวของงูหลามอสูรทมิฬที่กำลังมีเลือดไหลทะลักออกมาไม่หยุด แต่หลินเทียนกลับไม่เป็นอะไรแม้แต่น้อย แม้ว่ากลุ่มควันเหล่านี้จะถูกสูดเข้าไปเต็มจมูกของเขาก็ตาม นี่พิษเหล่านี้ไม่มีผลกับพี่เขยอย่างนั้นหรือ ชินเชิงหยุนได้แต่ผงะไป เพราะว่าพิษร้ายของงูหลามอสูรทมิฬนั้นรุนแรงอย่างมาก ขนาดผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนชีพจรเทวะระดับที่เจ็ดโดนเข้าไปก็ยังไม่สามารถต้านทานเอาไว้ได้ แต่หลินเทียนกลับสามารถยืนอยู่ใจกลางพิษเหล่านั้น โดยที่เขาไม่เป็นอะไรแม้แต่น้อยไม่เพียงแต่ชินเชิงหยุนเท่านั้นที่ตกตะลึง กวนเย่ที่อยู่ข้างๆ ก็ได้มีสีหน้าที่ไม่ต่างกัน หลินเทียนที่ถือกระบี่อยู่เอง ก็ได้ก้าวเท้าออกไป พร้อมทั้งพูดออกมาว่า หนังหนานักนะ แปลกมากที่ตัดไม่ขาด ดวงตาของงูหลามอสูรทมิฬยังคงแดงก่ำ ขณะที่มันจ้องมายังร่างของหลินเทียน ด้วยท่าทางที่เหมือนกับประหลาดใจ เพราะว่ามนุษย์ตนนี้กลับไม่ได้รับบาดเจ็บจากพิษของมันเลยแม้แต่น้อย เมื่อเห็นว่าหลินเทียนกำลังเดินเข้ามาใกล้นั้นมันก็ได้ส่งเสียงร้องคำรามออกมา ก่อนจะพ่นพิษสีดำออกมาอีกครั้ง หลินเทียนได้หลีตาลงเล็กน้อย ก่อนที่เขาจะพุ่งออกไปซึ่งซึ่งหน้า เพื่อรับการโจมตีจากพิษของมัน เพราะว่าขนาดพิษของกิ้งก่าเพลิง ที่เป็นสัตว์อสูรระดับเจ็ด เขาก็ยังทนได้มาแล้ว ดังนั้นก็อีกแค่พิษของสัตว์อสูรระดับห้าธรรมดาธรรมดา จะไปทำอะไรเขาได้ยังไงกัน เสียงกระบี่ได้ดังขึ้นมาอีกครั้ง ก่อนที่เขาจะฟาดฟันไปบนร่างของงูหลามอสูรทมิฬ งูหลามอสูรทมิฬได้สะบัดหางของมันเข้าใส่เขาด้วยความเร็วสูง จนทำให้มิติถึงกับสั่นสะท้าน หลินเทียนได้ยกกระบี่ในมือของเขาขึ้นมา และเปลี่ยนมันกลับไปอยู่ในมือซ้าย ก่อนที่เขาจะกำหมัดมือขวาแน่น แล้วต่อยออกไป บุ่ม หมัดและหางของงูหลามอสูรทมิฬได้ปะทะเข้าใส่กัน ซึ่งแม้ว่าหางของอีกฝ่ายจะไม่ได้รับความเสียหายอะไรเลย แต่มันก็ส่งเสียงร้องออกมา หมัดทลายฟ้า เอาไปอีกรอบหลินเทียนได้พึมพำขึ้นมาในใจ หนังของมันเหนียวมากๆ ดังนั้นเขาถึงได้เปลี่ยนจากการสร้างความเสียหายภายนอก เป็นการสร้างความเสียหายภายใน ด้วยทักษะหมัดทลายฟ้าแทน มันเป็นทักษะระดับต่ำของเขตแดนชีพจรเทวะ ซึ่งสามารถรวมพลังกายและพลังฉีเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างความเสียหายให้กับอวัยวะภายในของศัตรูได้ งูหลามอสูรทมิฬได้โกรธถึงขีดสุด พร้อมทั้งพุ่งเข้าใส่หลินเทียนอย่างรวดเร็ว ณ ตอนนี้เองที่ประกายตาของหลินเทียนได้เปลี่ยนไปก่อนที่เขาจะเปลี่ยนกระบี่กลับมาไว้ในมือขวา แล้วเหวี่ยงหมัดมือซ้ายออกไป บุ่ม เส้นแสงได้พุ่งออกมาจากหมัดของเขา ก่อนที่จะทะลวงร่างกายของงูหลามอสูรทมิฬไป จนก่อให้เกิดเป็นรูและมีเลือดทะลักออกมา ทักษะหมัดสังหาร ร่างของงูหลามอสูรทมิฬได้กระแทกเข้ากับพื้น ก่อนที่มันจะกระตุกอยู่หลายครั้ง และแน่นิ่งไป ชินเชิงหยุนได้แต่มองออกไปข้างหน้าโดยดวงตาที่เบิกกว้าง สัตว์อสูรที่มีพลังเทียบเท่าผู้เชี่ยวชาญเขตแดนชีพจรเทวะระดับที่หกตอนปลาย กลับถูกฆ่าตายง่ายๆแบบนี้ กวนเย่ได้แต่แสดงสีหน้าตกตะลึงออกมา หลินเทียนที่อยู่ห่างออกไปเอง ก็ได้พยักหน้าให้กับตัวเอง ก่อนที่เขาจะเดินต่อไป เชียนเชิงหยุนรีบแหวกกอหญ้าออก พร้อมทั้งวิ่งออกมาด้วยสีหน้าที่ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก พี่เขย ท่านนี่มันสุดยอดไปเลย แน่นอนอยู่แล้ว หลินเทียนได้ตอบกลับไปด้วยรอยยิ้ม หลังจากที่เอาแก่นอสูรออกมาแล้ว เขาก็เดินเข้าไปภายในถ้ำเพื่อที่จะเอาหญ้าวิญญาณสีฟ้าออกมา ตอนนี้ยิ่งเขาเดินเข้าไปใกล้เท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกถึงกลิ่นหอมที่มันส่งออกมามากขึ้นกว่าเก่า งดงามมากๆ กลิ่นหอมเหมือนกลิ่นตัวของหญิงสาวเลย เชียนเชิงหยุนได้พูดออกมา ริมฝีปากของหลินเทียนพันกระตุกอยู่หลายครั้ง ก่อนที่เขาจะตบไปที่ศีรษะของเจ้านี่ทีหนึ่ง ชินเชิงหยุนได้แต่จับไปที่หัวของตนเอง พร้อมกับพูดออกมา หลังจากที่หัวเราะแห้งๆว่า แต่เรื่องที่สำคัญที่สุดคือรากของมันอยู่ใต้ดิน และต้นไม้นี้มันยังเติบโตไม่เต็มที่ ดังนั้นพวกเราต้องรออีกอย่างน้อยสองชั่วโมง แล้วถึงจะสามารถเก็บเกี่ยวมันได้ หลินเทียนได้แสดงสีหน้าประหลาดใจออกมา พร้อมทั้งพูดว่า ไม่คิดเลยว่าเจ้าจะมีความรู้ขนาดนี้ มันก็แน่นอนอยู่แล้ว ชินเชิงหยุนได้พูดออกมาโดยสีหน้าภาคภูมิใจ สำหรับหลินเทียนแล้ว เขาเลิกให้ความสนใจไปทันที ก่อนที่เขาจะเดินไปหาหินก้อนหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้ๆ เพื่อที่เขาจะนั่งลงและปกป้องที่นี่ มีอยู่สามต้น ดังนั้นแบ่งกันคนละต้น พอดีเลย กวนเย่ได้พูดออกมาด้วยใบหน้าที่ตื่นเต้น ชินเชิงหยุนได้ขมวดคิ้ว พร้อมกับมองไปทางหลินเทียนแล้วพูดว่า พี่เขย ท่านเอามันไปดูดกลืนให้หมดเลย เพราะว่าไม่งั้นต้องมีคนมาคอยรังควานท่านอีกมาก ดังนั้นจึงต้องรีบเพิ่มความแข็งแกร่งให้เร็วที่สุด อย่างน้อยๆ ถ้าดูดกลืนพวกมันทั้งสามต้น ก็น่าจะตัดผ่านไปยังเขตแดนชีพจรเทวะระดับที่หกได้ หลินเทียนเองก็ได้แต่เงียบไป เพราะเขาเองก็คิดแบบนั้นเช่นเดียวกัน ตอนนี้สิ่งที่เขาต้องทำคือบ่มเพาะให้เร็วที่สุด กวนเยียได้มองไปทางชินเชิงหยุน พร้อมทั้งพูดว่า เจ้าหมายความว่ายังไง ให้เขาดูดกลืนให้หมดงั้นหรือ ข้าเองก็ใกล้จะตัดผ่านไปยังระดับที่ห้าแล้วเหมือนกัน เจ้ายกส่วนของเจ้าให้กับเขา มันก็เป็นเรื่องของเจ้า แต่ข้าล่ะ ชินเชิงหยุนได้แสดงสีหน้าที่หงุดหงิดออกมาทันที ของเจ้าอะไรกัน นี่มันเป็นของพี่เขยต่างหาก พี่เขยของข้าเป็นคนพบ และยังสามารถเอาชนะงูหลามอสูรทมิฬด้วยตัวของเขาเอง และเจ้ายังจะกล้าพูดคำนี้อีกงั้นหรือ เมื่อมองไปทางกวนเย่แล้ว ชินเชิงหยุนก็ได้พูดออกมา สหายกวน ข้าบอกไปแล้วว่าเจ้าสิ่งนี้มันสำคัญต่อพี่เขยของข้ามากๆ ดังนั้นอย่าได้แย่งไปได้หรือไม่ เจ้าเองก็ไม่ได้ทำอะไร และก่อนหน้านี้พี่เขยของข้าก็ยังอุตส่าห์แบ่งแก่นอสูรให้กับเจ้า ถือว่ามีน้ำใจมากแล้ว เจ้าเองก็เหมือนกัน เจ้าไม่ได้ทำอะไร เป็นเพียงแค่ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนหล่อหลอมร่างกายระดับที่เก้าเท่านั้น แต่เขาก็ยังแบ่งแก่นอสูรให้กับเจ้าเหมือนกัน หญ้าวิญญาณสีฟ้านี่เป็นของที่พวกเราพบด้วยกัน ดังนั้นต้องแบ่งกันไม่ใช่หรือไง พบด้วยกันงั้นหรือ ของสิ่งนี้มันเป็นของพี่เขยข้าพบ ชินเชิงหยุนได้พูดออกมาด้วยท่าทางที่ไม่พอใจเป็นอย่างมาก ณ ตอนนี้เองที่หลินเทียนได้พูดออกมา พร้อมกับโบกมือว่า เอาละไม่ต้องเถียงกันแล้ว ชินเชิงหยุนรู้สึกไม่พอใจอย่างมาก แต่ในเมื่อหลินเทียนเอ่ยปากออกมาแล้ว เขาก็ไม่อยากพูดอะไรอีก สหายหลินนี่หลักแหลมสุดๆไปเลย กวนเย่ได้พูดออกมาด้วยรอยยิ้ม ก่อนที่เขาจะมองไปทางชินเชิงหยุน พลางพูดออกมาว่า ไม่เหมือนกับบางคนที่เป็นเพียงผู้เชี่ยวชาญเขตแดนหล่อหลอมร่างกาย แต่ยังอุตส่าห์เข้ามาเป็นศิษย์ของสำนักเราได้ ชินเชิงหยุนได้คำรามออกมาด้วยความโกรธในทันทีว่า พ่อคนนี้จะเข้าสำนักแห่งนี้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเจ้า หลินเทียนได้ขมวดคิ้วพร้อมกับพูดออกมาว่า ข้าว่าคำพูดของสหายกวน มันก็เกินไปหน่อยนะ ดังนั้นควรจะกล่าวขอโทษสหายของข้านะ เมื่อได้ยินคำพูดของหลินเทียนแล้ว กวนเย่เองก็ได้แสดงสีหน้าที่น่าเกลียดออกมา พลางพูดออกมาอย่างรวดเร็วว่า ทำไม ก็มันเป็นเพราะเจ้าพูดคำพูดที่ไม่ควรพูด หลินเทียนได้ตอบกลับไป ชินเชิงหยุนนั้นเป็นน้องชายของชินเหยา ซึ่งเป็นสหายที่ดีของเขา และเป็นเพื่อนที่มีไม่กี่คนในเมืองหลวงนี้ ดังนั้นคำพูดดูถูกก่อนหน้านี้ จึงทำให้เขามองข้ามไปไม่ได้เด็ดขาด หากว่าข้าไม่ขอโทษล่ะ กวนเย่ได้พูดออกมาด้วยท่าทางที่ตกต่ำเล็กน้อย ข้าสามารถแบ่งหญ้าวิญญาณสีฟ้าให้กับเจ้าได้ ดังนั้นเจ้าควรกล่าวขอโทษเขาซะ หลินเทียนได้พูดออกมาด้วยเสียงทุ้มต่ำ ท่าทางของกวนเย่ได้เปลี่ยนไปเป็นน่าเกลียดโดยทันที ข้าเข้าใจแล้ว มันเป็นเพราะว่าเจ้าไม่อยากจะแบ่งหญ้าวิญญาณสีฟ้าให้กับข้า ดังนั้นจึงได้จงใจทำแบบนี้ งั้นข้าไม่ขออยู่ที่นี่แล้วกัน กวนเย่ได้พูดออกมาด้วยท่าทางที่น่าเกลียด ก่อนที่เขาจะยืนขึ้นและเดินจากไป หลินเทียนได้แต่ขมวดคิ้ว แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา เป็นดังที่เขาว่าไว้จริงๆ หากว่าลังใหญ่พอก็จะพบนกได้ทุกชนิดจริงๆ ชินเชิงหยุนรู้สึกหงุดหงิดเป็นอย่างมาก เพราะว่านี่เป็นของที่หลินเทียนค้นพบ และหลังจากที่จัดการกับงูหลามอสูรทมิฬแล้ว เป็นเพราะเรื่องของตระกูลเหล่ง จึงทำให้เขาคิดว่าควรจะให้หลินเทียนดูดกลืนทั้งหมด มันน่าจะเหมาะสมที่สุด แต่กวนเย่กลับหลังที่จะแบ่งส่วนของเขา ซึ่งความหน้าหนานี้ของอีกฝ่ายก็ทำให้เขาโกรธเป็นอย่างมาก เอาละไม่เป็นไรหรอก ต่างคนต่างนิสัย หลินเทียนได้ส่ายศีรษะของเขา มันไปได้แล้วก็ดี ชินเชียงหยุนได้เสียยิ้มออกมา พร้อมกับมองไปทางหลินเทียนและพูดต่อว่า หลังจากที่มันโตเต็มวัยแล้ว เราค่อยเก็บเกี่ยวมัน และรอให้กลับไปถึงที่พักก่อน จะได้ดูดกลืนมัน หลังจากนี้พี่เขยจะได้สามารถจัดการกับไอ้เหล่งเฟิงนั่นได้แบบสบายๆ หากว่าเจ้าใช้มันก็จะสามารถตัดผ่านไปยังเขตแดนชีพจรเทวะได้เหมือนกันนะ หลินเทียนได้พูดออกมา ไม่เป็นไร ท่านฟังที่ข้าพูดเถอะ เพราะว่าข้าไม่ได้เร่งรีบจะตัดผ่าน ข้าไม่อยากเห็นท่านถูกกดขี่โดยไอ้ระยำเหล่งเฟิงนั่นอีกแล้ว ชินเชียงหยุนได้ส่ายศีรษะซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก่อนที่เขาจะพูดออกมาด้วยรอยยิ้มว่า ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ยิ่งท่านแข็งแกร่งเท่าไหร่ ก็ยิ่งสามารถคุ้มกะลาหัวข้าได้มากขึ้น แต่พอเถอะ อย่าทำเหมือนเราเป็นคนอื่นคนไกลกันสิ ชิงเชียงหยุนได้พูดออกมา ด้วยสีหน้าที่จริงจัง หลินเทียนได้แต่ยิ้มออกมา พร้อมกับพูดต่อว่า ก็ได้ เอาตามที่เจ้าว่าแล้วกัน เมื่อมองไปทางชินเชียงหยุนแล้ว เขาก็รู้สึกถึงความอบอุ่นเป็นอย่างมาก เพราะว่าเจ้านี่มันเป็นคนที่ซื่อสัตย์จริงๆ พวกเขาอยู่ที่นี่กว่าสองชั่วโมง ซึ่งในระยะนี้ก็ไม่มีใครมารบกวนพวกเขาแม้แต่น้อย เอาล่ะ ได้แล้วล่ะพี่เขย ชินเชียงหยุนได้พูดออกมา หลินเทียนได้พยักหน้าตอบ พร้อมกับยืนขึ้นจากพื้น ณ ตอนนี้ห่างออกไปไม่ไกล มีร่างของผู้คนกำลังเดินเข้ามา เป็นหญ้าวิญญาณสีฟ้าจริงๆด้วย ชายร่างผอมได้พูดออกมา ด้วยดวงตาที่เปล่งประกาย ข้างๆชายผู้นั้นมีชายชุดดำอีกคนที่กำลังยิ้มออกมาด้วยสีหน้าที่ไม่แยแส หลินเทียนซึ่งมองไปยังพวกเขาทั้งสามคน ก่อนที่ประกายดวงตาของเขาจะเปลี่ยนเป็นเย็นชา เพราะว่าหนึ่งในพวกเขาก็คือกวนเยี่ย ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องถามอะไรอีกแล้ว เพราะว่าหลังจากที่มันได้กลับออกไป มันก็น่าจะไปเรียกคนมาแน่นอน ศิษย์พี่ซูซู ศิษย์พี่หลีหลาน ข้าไม่ได้โกหกพวกท่านเลยเห็นไหม กวนเยี่ยได้พูดออกมา ชายร่างผอมผู้นั้นมีชื่อว่าซูซู ส่วนคนชุดดำมีชื่อว่าหลีหลาน กวนเยี่ยไอ้คนชั้นต่ำ พวกเราช่วยเจ้าเอาไว้ แถมยังแบ่งแก่นอสูรให้กับเจ้า แต่เจ้ากลับหักหลังพวกเรางั้นหรือ ชินเชียงหยุนได้กล่าวสาปแช่งออกมาด้วยความโกรธ กวนเยี่ยได้ตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาว่า ไม่แบ่งหญ้าวิญญาณให้กับข้าเอง ดังนั้นก็อย่าหวังว่าพวกเจ้าคนใดจะได้ไป